สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชมารินนะครับ มาดูการใช้ moving average ใน part ที่ สอง กันนะครับ ในวิดีโอแรกเมื่อกี้เราได้เรียนรู้ถึงหลักการทำงาน แล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยว part นี้เราลองมาดูกันว่าในในสถานการณ์จริง หรือว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ราคากับ moving average มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองมาดูที่กราฟจริงตอนนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ใช้เส้นค่ามาตรฐานทั่วๆไปนะครับ เป็นเส้น moving average แบบ exponential นะครับ ก็จะมีเส้น อ่า ยี่สิบ สีชมพู เส้น ห้าสิบ สีดำ แล้วก็เส้น สองร้อย สีน้ำเงินนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นค่าอื่นได้ตามใจชอบนะครับ ถ้า อ่า เพราะว่าเรารู้หลักการทำงานของเส้นแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ให้มันเป็นมาตรฐานเฉยๆ เพราะว่า อ่า ยี่สิบ เนี่ยก็คือ อันนี้ time frame day นะครับ ก็คือเส้นสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นเฉลี่ยประมาณช่วง ยี่สิบ วันก่อน สีดำก็ประมาณ ห้าสิบ วันก่อน แล้วก็ อ่า สีน้ำเงินก็จะเป็นช่วงค่าเฉลี่ยของ สองร้อย วันที่ผ่านมานะครับ มันก็เป็นค่าเฉลี่ยเหมือนกับเป็นระยะสั้นๆ ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนะครับ ดูแค่นี้เอง แล้วก็จำได้ไหมเอ่ยว่าเราต้องใช้กับในสถานการณ์ที่ตลาดมันเป็นเทรนด์ถูกไหมครับ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้ อ่า ประมาณตรงนี้นะครับ เราย้อนไปดูเรื่อยๆเลย ล่าสุดที่ผ่านมามีตรงไหนบ้างที่เราเข้าทำกำไรได้นะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับ ราคาเป็นเทรนด์เห็นไหมครับ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อเอามาเป็น case study เนาะ แต่ อ่า แต่ว่าสถานการณ์จริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะมีหลายๆอีกมาอีกเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดซ้ำขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองลองย้อนกราฟไปดู เราก็จะเห็นว่ารูปแบบอะการซื้อขายกับ อ่า ความสัมพันธ์กับ indicator นี้มันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ลักษณะนี้ตลาดเป็นเทรนด์เราใช้ moving average trade ได้นะครับ ณ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าราคามันเริ่ม respect เส้นสีชมพูเส้นที่ ยี่สิบ นะครับ อ่า จริงๆ อันนี้คือครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันเริ่ม confirm แล้วด้วยมีแท่งกลับตัวขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับ มีแท่งเขียวกลืนกินขึ้นมา แสดงว่าราคาเนี่ยเริ่มเริ่ม respect หรือให้ความสำคัญกับเส้น moving average ที่ช่วง ยี่สิบ วันนะครับ แล้วราคาก็ลงมาอีกตรงนี้หลายๆ คนอาจจะยังไม่มั่นใจนะตอนนั้นถูกไหมครับว่า เอ๊ะ มันจะรับอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจะเบรกลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มไม่ผ่านเข้าเยอะๆ เราสังเกตเห็นแล้วว่าปลายไส้เนี่ยมันเริ่มไม่ผ่านเยอะนะครับ เราอาจจะได้เข้า buy ตรงนี้ก็ได้นะครับ รอบหนึ่ง อ่า แล้วราคามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับ ถึงแนวต้านแรก แนวต้านที่ สอง แบบนี้นะครับ หรือบางคนปล่อยยาว run trend ก็อาจจะได้กำไรก้อนใหญ่นะครับ แล้วราคาก็ลงมาที่เส้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะว่าทั้งก้อนนี้ทางซ้ายมือราคามัน respect เส้นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสให้เข้า buy อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาตรงนี้เราก็ปิด take กำไรหนีไปก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นราคาลงมาที่เส้นอีกทีหนึ่งเกิด rejection นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเข้า order buy ด้วย ใช่ไหมเพราะจากสถิติซ้ายมือแล้วมัน respect เส้นมาตลอดเลยนะครับ อ่า เราก็จะเข้า buy ตรงนี้ แล้วก็อันนี้พอมันเบรกลงมาใช่ไหมครับ เราอาจจะโดน stop loss นะครับ อันนี้คือการโดน stop loss เนาะ ยกตัวอย่างให้ดูหมดเลยนะครับ ไม่ยกให้ดูเฉพาะอันที่มันเด้งกับเส้นนะ จะให้ดูไปเรื่อยๆว่าพอโดน stop loss เสร็จปุ๊บ เราอาจจะรอดูก่อนก็ได้ว่า เอ๊ะ ราคามันจะเริ่มเบรกกับเส้น เริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณของการที่จะต้องหยุดเฝ้าดูก่อนนะครับ เพราะราคาอาจจะจบเทรนด์แล้วหรือมีการเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ ถ้าราคามันไม่ได้เป็นเทรนด์ตลอดเวลา อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราจะต้องมีเสียอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเข้าแล้วมันเบรกหรือผิดทาง เพราะมันจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตอนมันโดน stop loss ให้ดูด้วย อ่ะ ช่วงก่อนหน้าตรงนี้ราคาเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยจะ respect กับเส้นอะไร ก็เป็นค่อนข้างจะเป็น sideway นะครับ ไม่มีเทรนเลย อ่า มองดูยาก เราก็ลักษณะแบบนี้เราก็จะข้ามไปก่อน skip ยังไม่เทรดนะครับ อ่า เราหาเฉพาะช่วงที่ตลาดมันเป็นเทรนด์นะครับ แล้วมันก็เริ่มที่จะ เริ่มที่จะเรียกว่าไงอะเริ่มที่จะเกาะกับเส้นมานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เริ่มแล้ว เห็นไหมครับ ราคาตัดลงมาปุ๊บ ตรงนี้ยังไม่ได้เข้านะ ตรงนี้ยังไม่ได้เข้า sell นะครับ พอราคามันเริ่มกลับมา respect เส้น เห็นไหมครับ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นที่เส้น ห้าสิบ วันนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบ ก็เห็นว่ามันจะมี rejection เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เราอาจจะมั่นใจตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วเข้า sell ไปก็ได้นะครับ แล้วราคาก็ลงมาอีก แล้วก็มาที่ตรงแถวๆนี้อีกนะครับ อ่า แถวนี้อีก ราคาก็ถูกตีกลับลงไปอีก อ่า เราก็จะเห็นว่าราคามันถูก reject ลงไปนะครับ ในโซนของเส้น ยี่สิบ และ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับล่ะ ถ้ามันไม่กว้างมากเราจะมองเป็นโซนก็ได้นะครับ ในช่วงระหว่าง ระหว่างเส้น ยี่สิบ กับ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ มองเป็นโซนได้ ลองย้อนดูไปอีก อันนี้ทำได้กับทุกคู่เงินเลยนะครับ ทำได้กับทุกตลาดทุกคู่เงินที่เป็นเทรนด์นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีอีกแนวโน้มหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้เห็นแนวโน้ม นี่ราคาเริ่ม ลงมาจากตรงนี้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ มีการ test เส้น แล้วก็เข้ามาในโซนตรงนี้ เข้ามาในโซนตรงนี้ อ่า ให้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดสังเกตคือถ้าเส้นมันเปิดอ้ากว้างหรือมัน fan out นะครับ เนี่ยเส้นมันเริ่มไปราคาไปไกลเส้นมากแล้วแบบนี้นะครับ มันก็จะเริ่มสวิงกลับเข้ามากลับเข้ามาแล้วก็มาเบรกเส้นแบบนี้ได้นะครับ ให้เราพยายามหาตอนที่ อ่า ตอนที่เป็นต้นต้นเทรนนะครับ ที่มันเพิ่งจะเริ่มแบบเพิ่งจะเริ่มสัมผัสเส้นแล้วแล้วไม่ผ่านเส้นเป็นครั้งแรกๆนะครับ มันจะค่อนข้างมีโอกาสมากกว่า เพราะว่าพอมันไปไกลปุ๊บ โอกาสที่มันจะวิ่งย้อนเนี่ยแบบนี้นะครับ มันก็มี ตรงนี้ก็เป็น sideway หมดเลย ตรงนี้ก็จะเทรดไม่ได้นะครับ พอราคาเริ่มกลับมาเนี่ยเริ่มจะ respect เส้นอีกปุ๊บ เราก็อาจจะหาจังหวะเข้าออเดอร์หรือจะรอดู price action ที่จะเข้าเทรดก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ได้เข้าไหม ถ้าดู พี เอ ด้วยก็จะไม่ได้เข้านะครับ ไม่มี ไม่มีแท่งที่เป็นการกลับตัวหรือไม่มีไส้ยาวอะไรแถวๆนี้เลยนะครับ มีแต่แรงซื้อขึ้นไป อ่า นี้ก็จะไม่ได้เข้า พอราคากลับลงมาอีกปุ๊บ มันเริ่มสัมผัสเส้นแล้ว อันนี้เราไม่ได้เข้านะครับ ตรงนี้ อ่า อาจจะยังไม่แน่ใจ แต่เราเริ่มเห็นแล้วว่าราคามันเริ่มกลับมา แล้วก็ยังเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มอยู่ตรงแถวๆค่าเฉลี่ย อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มมี พี เอ เกิดขึ้น อ่า อาจจะเป็นจังหวะให้เข้า buy สักแท่งที่ อ่า ที่เป็นหลัง doji หรือว่าแท่งแดง หรือแถวๆนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีอีกโอกาสหนึ่ง ตรงนี้ก็มีอีกโอกาสหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ได้อาจจะได้เข้า ถ้าไม่ ถ้าใครไม่ดู พี เอ เข้าที่เส้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะโดน เอส แอล ไป เพราะมันเบรกเส้นกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ มันก็เป็นสัญญาณว่า เออ ทิศทางอาจจะเปลี่ยนแล้วนะ นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ดูเรื่องอื่นเนาะ เอาเฉพาะ moving average ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง ถ้าเอาอย่างอื่นมาใส่ด้วย เอาเฉพาะ moving อย่างเดียวก่อน ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ใช้กับตลาดที่เป็นเทรนด์อย่างเดียวนะครับ ลองย้อนกลับไปดูเรื่อยๆ เห็นไหม มันจะมีช่วงที่ พอจบเทรนด์แล้วมันก็เบรกนะครับ จบเทรนด์มันเบรกเราก็จะโดน เอส แอล อาจจะครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำกำไรมาก้อนใหญ่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็ควบคุมความเสี่ยงกันด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้เป็น sideway เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น sideway พอเริ่มออกจาก sideway ปุ๊บ ราคาเริ่มเริ่มลงไปไม่ไกลเส้น อ่า เริ่มเริ่มไปเกาะกับเส้นมากขึ้น เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นโอกาสให้เรา อ่า เข้า ออเดอร์ buy ได้นะครับ หรืออาจจะใช้การย่อลงไปดู time frame เล็กก็ได้นะครับ แล้วก็หาจุดเข้าตรงบริเวณนี้ นะครับ อ่า ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมไส้ยาวอยู่ในโซนช่วงนี้พอดี แต่ว่าตรงนี้ราคาวิ่งไปไกลเส้นแล้ว อ่า ราคาวิ่งไปไกลเส้นมาอาจจะวิ่งกลับลงมาแรงเบรกเส้นนะครับ อ่า แถวๆนี้ก็มีหมดเลย ตรงนี้เริ่มเป็นเส้น ห้าสิบ นะครับ ต้องดูด้วยว่าราคามัน respect เส้นไหนในช่วงนั้นนะครับ มีอีกไหม อันนี้เป็นเทรนยาวเลยนี่ ส่วนมากนะครับ เทคนิคนี้มันก็จะได้กำไรที่เป็นแบบ อาอาจจะไม่ได้ถูกทางบ่อยๆ ก็ได้อาจจะ หกสิบสี่สิบ แต่ว่าครั้งที่มันถูกทางนะครับ เวลาตลาดเขาเป็นเทรนด์มันจะเป็นกำไรก้อนใหญ่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นกำไรที่ค่อนข้างก้อนใหญ่ เพราะว่าเราเล่นไปตามแนวโน้มหลัก ซึ่งมันจะมีแรงมากกว่า อันที่เป็นสวนเทรนหรือว่าใน sideway ในตลาดนะครับ ส่วนตลาดที่เป็น sideway นะครับ เราก็ คือก่อนที่มันจะเข้า sideway เราก็ไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้า sideway ตอนไหนนะครับ ว่าเทรนด์มันจะจบตอนไหนก็ไม่รู้แล้วเป็น sideway หรือเปล่า เราก็อาจจะมีการโดน stop loss ก่อนที่มันจะเป็น sideway ก่อน แต่พอเราเริ่มโดน stop loss บางคนอาจจะโดนครั้งหนึ่งเริ่มสังเกตแล้ว บางคนเข้าอีกโดนอีก สอง ครั้ง สาม ครั้งให้เราหยุดดูก่อนนะครับ หรือไปดูคู่อื่นที่มันเป็นเทรนด์ก่อน time frame อื่น หรือว่าสัญลักษณ์อื่นตราสารอื่นนะครับ เพราะว่า moving นี้มันเหมาะกับการใช้ที่เป็นเทรนด์นี่นานๆก็จะเจอแบบนี้ที แต่เจอทีนึงก็คือก็คือกำไรแบบก้อนโตไปเลยนะครับ มันคุ้มนะครับ ในระยะยาวมันก็จะผลรวมเป็นกำไรเนาะ โอเคนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคการใช้ moving average ในการเทรด